ชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิม ก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อน คนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มมิสเตอร์ดี ดีแดงโด่ง โด่งแดงดี เจนเนฟู้ดเอนไซม์เพื่อสุขภาพ 081 924 1614 บ้านปวลิสา 090 420 0813-4 เครื่องสีข้าวตราเสือ 083 369 9353 เอาทักษิณสู้กลับบ้าน ดื่มทักษิณสู้ 02 934 9990 089 037 6600 P โมเดล คุณค่าแห่งความงามในราคายุติธรรม 02 530 2313 085 055 1
คอยลุ้นเพราะเรา
ครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสามแยกปากแมว
แมว
รายการเล่าข่าวของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชนครับ
โอ้โห ฉลองกันดีไหมเนี่ย พูดถูกครั้งแรก
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุครับศรีรามเรดิโออยุธยาครับ
ครับ
87.75 เมกะเฮิรตซ์ 107.15 เมกะเฮิรตซ์และ 108.0 เมกะเฮิรตซ์สถานีผู้กล้าประชาธิปไตยสมุทรปราการครับ
ครับ SMS ของรายการนะครับ โทรมาที่หมายเลข 02 ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น
SMS ไม่โทรดิ SMS
เอา SMS
เอ๊ะที่โทรต่อไป
SMS
เอาเหรอ SMS ไม่เคยส่ง
มาสับกันแล้วมาสับที่อยู่กันแล้วตอนนี้
เอาไป
SMS นะกดมาที่หมายเลข 4838377 และส่งข้อความมาได้ตอนนี้มีชิงโชคพีโมเดลอยู่นะ
ครับ
เป็นคูปองนี่
ไม่ต้องชิงโชคเลยเหลือเยอะแจกเยอะ
นะฮะ เป็นคูปอง
เหลือน้อยแจกน้อย
ของพีโมเดลนะฮะ
พิมพ์พีโมเดลเข้ามานะเป็น SMS
เดี๋ยวสิใครเป็นผู้สนับสนุนเอา
ก็บอกไปแล้ว
มันก็หลายช่วง
พิมพ์คำว่าพีโมเดลเข้ามานะในหมายเลข SMS 438 8377 ท่านจะได้ voucher ไปทำหน้าทำผมทำไม่มีเกี่ยวผม
มูลค่า
มูลค่านะ
1,000 เยอะนะ
อาจจะเอาไปทำจมูกก็ได้ แต่ว่าจะลดราคาลงก็คือว่าอันนี้เป็นมูลค่า 1,200 บาทไปทำผิวทำอะไรสบายๆนะฮะอ้าว
ครับ ราคาปกติก็ถูกอยู่แล้วนะ
ครับ
ได้ gift voucher ไปลดราคาอีกโอ้โหนะ
ครับ ครับอ้าวนะฮะ
พิมพ์ SS พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ต่อด้วย P model แล้วส่งมาที่ 4838377 ครับ
ครับอ้าวผมให้10ท่านแรกเลยวันนี้10ท่านแรกนะ 10 ท่านแรก10 ท่านแรกนะอ้าวโอเค
นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ครับ
ครับขอบคุณ
เข้าต่อฮะ
เครื่องสีข้าวตาเสือครับนะเข้าสปอนเซอร์เลยนะ
ครับผม
ขอบคุณเครื่องสีข้าวตาเสือครับเครื่องสีข้าวของคนเสื้อแดงผู้คนเสื้อแดงเอาผมเลยนะฮะ
ด่วนๆเลยฮะ นะฮะ
รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเปอร์เซ็นต์ข้าวที่สีได้นะครับขึ้นเป็น 67% นะครับตอนนี้นะครับก็มีหลายขนาดหลายขนาดหลาย อะไรนะฮะหลายขนาดหลายประเภทให้เลือกเพราะมันมี
หลายแบบหลายขนาดของการสีจะเอาแบบว่า
ครับ
วันหนึ่งกี่กิโลก็ได้นะฮะ
มีข้าวเม่าด้วยแหละทำเป็นข้าวเม่าได้อ่านรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ครับ ktkubon.com นะครับนะฮะรายละเอียดครบ
การันตีฮะได้ข้าวสารมากขึ้นแน่นอน
ครับ
ครับอ้าว
ครับขอบคุณคลินิกเสริมความงาม P Model โบท็อกเลเซอร์ฟิลเลอร์ร้อยไหมและศัลยกรรมความงามโดยแพทย์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองครับ
ครับช่วงนี้นะฮะเขามีโบท็อกจากเกาหลีใต้มีอย.รับรองเรียบร้อยราคาจากปกติ 1,500 บาท
15,000 บาท
เฮ้ยโทษ 15,000 บาท
ครับ
นะฮะลดเหลือ 9,900 สิ้นเดือนนี้เท่านั้นเฉพาะคนเสื้อแดงแงงแงงนะฮะรีบไปเลยเอาไปบอกเขาว่าเป็นคนเสื้อแดงฟังจากรายการสามแยกปากแมวลดให้เหลือ 9,900 เลยนะถูกมากแล้วช่วงนี้ก็มี Happy Hour ด้วยนะฮะ 12 นาฬิกาถึง 4 โมงเย็น
ครับ
เข้าไปช่วงนั้นลด 48% ทั้ง2สาขาครับ
ครับสาขากรุงเทพมหานครนะครับอยู่โชคชัย4ครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
สาขา
02 530 2313 แล้วก็ที่เชียงใหม่ครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 053 22 33 39 ครับ
นี่ผลิตภัณฑ์พีโมเดลนะฮะสาขาเชียงใหม่อยู่ถนนสิริมังกระจายห่างจากนิมมานเหมินบล็อกเดียวนะฮะสาขากรุงเทพก็อยู่ที่โชคชัย 4 ครับ
ครับ
ขอบคุณเจเนฟู้ดครับ
เอนไซม์สกัดบำรุงสุขภาพ ของเขาดีจริงๆหาซื้อได้เยอะหลายที่นะครับซื้อไหนซื้อไปเลยไม่จำเป็นต้องซื้อพี่ถนัดคำธเนศ
เอา
แต่ถ้าซื้อกับพี่ถนัดคำธเนศแล้วสิ่งที่ได้ตามมาครับคือประชาธิปไตยไวกว่าเดิมนะเพราะส่วนต่างตรงนี้เนี่ยพี่โด่งเอาไปใช้ในเรื่องของการเดินทางของสภาชาวบ้าน นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมานี่แหละครับสามแยกปากแมวด้วย 0819241614 ติดต่อที่พี่ถนัดคำธเนศช่วงนี้ขอโปรโมทพี่ถนัดเยอะหน่อยเนื่องจากยอดไม่กระเตื้องเลย
ครับ
ต้องเรียนตามตรงว่าพี่ถนัดนี่เขารุ่นแรกๆนะแกก็รักพวกเราจริงๆเลยไม่รู้ยกเว้นพี่โด่งคนเดียวไม่รักพี่ถนัดแต่ผมนี่รักมาก
เอา
ผมอยากจะบอกผมกับพี่บิ๊กบั๊บนี่รักมากครับรักพี่ถนัดคำธเนศมาก
ครับ คือ
0819241614 ครับเรียบร้อยครับ
พี่ถนัดเนี่ยผมก็รักแกอยู่บ้างอะแต่ที่แน่ใจเนี่ยผมเกลียดคุณมาก
ครับ
เอานะฮะนี่หมู
อืม
เอาหมูของพี่น้องเราฝากมานะฮะอันนี้ช่วยอุดหนุนกันนิดนึง
อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวอันนี้เงินเข้าไปรายได้ไปช่วยเหลือยังไงฮะคุณวิวัฒน์
ในกิจกรรมชุมนุมนะฮะพี่น้องการเรานะครับที่มาร่วมทำงานร่วมกันนะครับในเวทีชุมนุมต่างๆนะครับก็จะต้อง
ขอภาพครับ ครับ
อย่างน้อยๆแล้วครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดินด้วยกลุ่มอะไรฮะช่วยกันประสานงานกันนะครับแล้วก็จะมีผู้คนหนึ่ง
ครับ ครับ
พี่น้องเราคนหนึ่งครับทำผลิตภัณฑ์สินค้าอันนี้คือหมูแดดเดียว
เก็บได้เป็นเดือนคุณซื้อไปเก็บไปในบ้านนั่งกินกับเบียร์โอ้โหอย่างนี้
ครับ นะฮะอร่อยครับยืนยันครับ นะ
นะเอา
ถ้าว่ามีเนื้อด้วยใช่ไหม
มีเนื้อมีหมูครบอะ
มีเนื้อมีหมูโอนะฮะติดต่อได้นะฮะสั่งซื้อได้มีเบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทรติดต่อที่คุณตุ๊กนะครับหมูคุณตุ๊กนะครับ088 248 9554 นะครับ 088 248 9554 นะครับ ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยนะครับ สั่งเยอะๆนะครับเก็บได้นานยืนยันครับ แล้วก็อร่อย
กินไปกินไปก็มีกินไปก็ช่วยพี่น้องไป
ยืนยันตรงนี้
คือผมจะไม่ค่อยสนับสนุนแนวทางรับบริจาคกันตอนนี้นะ
เออใช่ใช่
เพราะหนึ่งเนี่ยมันก็ผ่านมาเยอะแล้วพี่น้องอ่อนแอ ผมจะสนับสนุนเรื่องของการค้าขายถ้าคุณค้าขายแล้วรายได้ส่วนหนึ่งคุณไปช่วยเนี่ยนะก็จะหมุนเวียนกันคนซื้อก็ได้หมูไปกินแทนที่จะไปซื้อยังไงก็ต้องซื้อหมูกินอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คุณก็มาซื้ออันนี้คุณไม่อ่อนแอลงนะรายได้ส่วนหนึ่งก็ช่วยกายไปด้วยคุณยิ่งกินยิ่งได้
เออใช่ ครับ ครับ
นะฮะพวกก็จะสนับสนุนแนวการต่อสู้แนวนี้ครับนะฮะอ่ะเรื่องของอ้าวภาพนี้ไม่ใช่ฮะ สภาชาวบ้านก็จะมีอะไรกันนะคุณ เอา
มีงานเสวนา
ครับใช่ไหมเอ่ยตามสคริปต์อะ
เออใช่ใช่ใช่ฮะใช่
มีงานเสวนาแนวทางสภาชาวบ้านประชาธิปไตยในกำมือ
ครับ
นะครับโดยคุณโด่งอัตชัย อัดอนันตเมธ
ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมคนนี้
ไม่ค่อยคุ้นหน้า
ชื่อไม่คุ้น
เหรอฮะเขาก็เป็นดารานะคุณจำไม่ได้ฮะ
เป็นงานเสวนา
ที่มาดูช่องสามที่ช่องสามเขาไม่เอาเหรอนะช่องเจ็ดก็ไม่เอาอะนะ
อ๋อนั่นแหละนะฮะ
ที่มาอยู่เสื้อแดงแล้วเขาไม่เอาเลยทำตัวแบบเขาไม่ชอบอะ
ครับ ครับ
ที่เราบอกเอามาแล้วต่อต้านเราบอกเอามาเก่งๆอะนะ
ขนาดขอแสดงเป็นลุงแล้วยังไม่รับอีก
เขายังไม่เอาเลย
เป็นลุงแล้วนะ
เอาคุณเอาเนื้อก่อนคุณก็ด่าผมเอาเนื้อนี่ก่อน
นิสัยไม่ดีเกิน
ครับ
เอา
ที่อิมพีเรียลชั้น
เป็นงานเสวนา
5 นะครับพบกันวันที่
ครับ
28 นี้บ่าย 3เป็นต้นไป
เออ
นะครับจะเป็นงานแนวทางสภาชาวบ้านประชาธิปไตยในกำมือครับ
สู้ยังไงไม่ต้องมีแกนนำนะเป็นอย่างนั้น
โดยแกนน
ไม่มีฮะ
ำนั้นไม่ต้องใช้ นะครับสู้ยังไงให้ชาวบ้านมีความแข็งแรงด้วยตัวคุณเอง
ครับ
ครับ
โดยกลุ่มของชาวบ้านเองโดยไม่ต้อง
อ้าวติดต่อฮะสนใจสอบถามรายละเอียด
มีแกนนำ คุณฝนสวยที่สุดเบอร์ 0897705082 นะครับ 0897705082 ครับ ก็เจอกันวันอาทิตย์บ่าย 3แต่ใจให้ดีเนี่ยมาสักเที่ยงกำลังดีแล้วบ่ายโมงเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้สามแยกปากแมวก่อนนี่มาดูสดๆกัน
มาชมรายการสดในห้องส่งนี่เลยครับ
มาเสร็จแล้วก็พักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินไปที่ห้องศิลปินไพ่อยู่ใกล้ๆนะครับมาที่อิมพีเรียลมาเจอกันได้ นะครับวันที่28นี้
อีกนิดนึงนะก่อนจะเข้าข่าวว่ามีคอมเมนต์เยอะ
ครับ
เมื่อวานนี้เบรกเดียวเลยโฆษณา
ครับ
นี่นะเน้นอีกทีเมื่อกี้อาจจะฟังไม่ทันเมื่อกี้พีโมเดลเราโฆษณาไปแล้วนะเป็นสถาบันเสริมความงามนะฮะมีรับ ทำหน้าโบท็อกอะไรอีกนะร้อยไหม
ร้อยไหมฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ต่างๆนะฮะที่ท่านเคยใช้อยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องเสื้อแดงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบางท่านก็ไปทำที่นู่นที่นี่อยู่แต่ทำที่ไหนก็ไม่ได้ประชาธิปไตยเท่าทำที่พีโมเดลนะครับแล้ววันนี้มี
ครับ
voucher แจกด้วยนะฮะมี voucher แจกด้วย voucher ตัวนี้นะฮะวันนี้แจก10รางวัลเลยเมื่อวานเราประกาศเย็นไปนิดนึงท้ายรายการไปหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะก็เลยให้โอกาสอีกสักทีหนึ่งนะฮะรอบเดียววันนี้ตั้งต้นรายการเลย SMS หมายเลข 4388377 นะฮะส่งเข้ามาว่าสปอนเซอร์ผู้แจก voucher ตัวนี้ชื่ออะไร
ครับ
นะฮะเขียนเข้ามา นะครับ10ท่านแรกก็จะได้ voucher ราคา 1,200 บาทเอาไปเก็บไว้นะโดยเฉพาะผู้ที่อยู่กรุงเทพมหานครและเชียงใหม่มีสาขาที่เข้าไปทำได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องส่งชื่อที่อยู่มานะครับเดี๋ยวเราจะโทรกลับไปหาท่านเองเบอร์มีอยู่แล้ว
ครับอ้าวหมดไหม
นะครับ เอาละขอบคุณทักษิณสู้ นะครับทักษิณสู้เครื่องดื่ม
<laughs> ยังไม่หมด นะฮะ
เกือบลืมนะครับทักษิณสู้ครับ
ครับก็
นี่นะฮะ
ทักษิณสู้
มีขายพร้อมน้ำดื่มมิสเตอร์ดี
เอาทักษิณสู้กลับบ้าน
มีขายร่วมกันนะครับโครงการทักษิณสู้เอาทักษิณกลับบ้าน
ทำไมต้องกลับบ้านฮะ
ก็ซื้อไปกินที่บ้านครับทีละแพ็คเลย
แล้วไปซื้อตามเซเว่นมีไหม
ไม่มีขาย
แล้วงั้นคนทำไง
ก็ควรโทรไปที่เบอร์น้ำดื่มมิสเตอร์ดีฮะซื้อที่ยกแพ็คเลย
ที่ร้านอื่นเขามีร้านที่มีขายน้ำดื่มไม่ซื้อได้
ร้านไหนก็ได้แต่เวลาซื้อเนี่ยซื้อยกแพ็คเลยจะได้ไม่ต้องวิ่งควานหาบ่อยๆ
แล้วคุณแท็กซี่นะผมแนะนำเมื่อวานดีเหมือนกันนะวิวัฒน์นะ
ครับ
คือแท็กซี่เสื้อแดงวันนี้จะช่วยเศรษฐกิจคนเสื้อแดงได้ถ้าท่านทำตัวเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้า
มี เออ
นะฮะโดยที่ท่านอาจจะลงทุนนิดนึงซื้อกระติกอะไรใส่ไว้นะแล้วก็เอาทักษิณสู้เนี่ยไปขายในรถแล้วก็เอาน้ำดื่มมิสดีถ้ามีนะถ้ามีโอกาสนะพื้นที่มันเยอะไงน้ำดื่ม <laughs> แต่ทักษิณสู้มันเล็กได้ใส่ไปในกระติก
เป็นไปได้ไหมซื้อยกแพ็คเก็บไว้ท้ายแล้วแหละแล้วคุยเป็นเสื้อแดงด้วยกันอุดหนุนไหมอุดหนุนยกแพ็คเลยส่งเราไปต้องส่งแล้วแหละ
ก็แล้วแต่คุณก็เอาไว้พอผู้โดยสารขึ้นมาคุยไปคุยมานะเหลืองแดงขาวไม่รู้แหละหิวน้ำไหมพี่อ้าวหิวน้ำอาจจะมี
เออ ครับ
แฟนต้าน้ำแดงอะไรแล้วก็มีทักษิณสู้ตั้งอยู่ในรถ
ครับ
นั่งในรถนานๆนะคนมันบางทีก็กินเอาหยิบไปขวด10 บาทท่านก็ได้รายได้
ครับ
กระจายรายได้อยู่ในคนเสื้อแดงแล้วก็ช่วยรายได้ส่วนหนึ่งของทักษิณสู้เขาก็จะนำไปบำรุงบำเรอไม่ใช่บำเรอนะ <laughs> บำรุงสถานีวิทยุนะฮะชุมชนต่างๆรวมรายการเราด้วยเขาไม่ได้อุดหนุนรายการเราที่เดียวนะฮะเขาอุดหนุนสถานีวิทยุคนเสื้อแดงทุกที่เลยเพื่อจะได้เป็นฐานในการสร้างประชาธิปไตยต่อ
ครับ
และทักษิณสู้หาซื้อได้ที่ไหนที่ไหนมีน้ำดื่มมิสเตอร์ดีที่นั่นมีทักษิณสู้ครับ
ไป ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นไปที่แฟลตตรงข้ามแฟลตปลาทองเลยนะครับ ชื่อร้านแม่สมร
เอา เดี๋ยวสิคุณประกาศไอ้นี่ก่อนสิถ้าเกิดใครจะซื้อยกแพ็คหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะหรือจะซื้อโดยตรงก็ได้ที่ทักษิณสู้ที่อยู่ชั้น 4 อิมพีเรียลลาดพร้าวนี่แหละ
โอ้ใช่
นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ 02934 นะฮะ9990 เอาป้ายหน่อยดีไหม0 089 037 6600 นะฮะ023
ครับ
934 9990 แล้วก็ 089 037 6600 นะฮะหรือจะสั่งซื้อที่น้ำดื่มมิสดีหมายเลขโทรศัพท์ 084 542 4494 นะครับหรือ 0816459461 หรือ 0879384333 ส่วนจะซื้อที่ร้านเลยขณะนี้มีขายที่ไหนบ้างครับจ่าอ้วน
รังสิตซิตี้ครับตรงข้ามกับแฟลตปลาทองร้านของคุณแม่สมรครับชื่อร้านเอชช็อป
ครับที่สามโคกปทุมธานีครับร้านกำนันฉะครับ Coffee Red
คุณชไหนประชาชื่น 41 นะฮะไปซื้อได้ที่ร้านคุณชไหนเป็นร้านขายของชำบ้านเลขที่ 19 ครับ
พี่สกุลพี่เด็กวัดนี่นะครับ
อย่าขยี้ฮะเอาเร็วๆ
อยู่นนทบุรีฮะฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเลยโรงพยาบาลไป2ป้ายรถเมล์ฮะจะมีบริษัทบางซื่อลงสีก่อนร้านลูกค้าอยู่ติดกัน
ครับ ครับแหม
ครับ
พี่เด็กวัดจะชอบขยี้เลย
แถวแถวสน.ประชาชื่นครับประชานิเวศ1นะครับร้านอาหารมานาครับ
ฮะ ครับผมคุณประหยัดนะซอยวงสว่าง 19 นะถนนวงสว่างไปซื้อได้นะที่บ้านเลขที่ 90/42 นะร้านบ้านคุณประหยัดครับ
ร้านพี่แหม่มครับอยู่แจ้งวัฒนะ 24 เข้าไปในหมู่บ้านสีชัยทองซอย 7
ครับที่ร้าน
ตรงหัวมุมเลยปากซอยหัวมุมซอย
ร้านอยู่หัวมุม
7 เลยนะหมู่บ้านสีชัยทองครับ
ครับ ครับที่ร้านคุณวายครับเลขที่ 17/40 นะครับซอยประชาร่วมใจ1ติดกับคลองเปรมนะครับ
ครับบิ๊กต๊อดครับปฏิเสธคลิปเสียงยันไม่เคยคุมผบ.เหล่าทัพ
ครับ
โอ้ย
เชื่อครับ
เร็วไหม
เชื่อ
เอานะก็บทไป
ครับ
วันนี้ก็เร่งเต็มที่นะฮะเพราะว่าพี่น้องก็บอกว่าแต่ว่าจริงๆที่เราพูดเนี่ยการค้าตรงนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งของการต่อสู้ด้วย
ครับ
นะครับอย่างที่เราเคยบอกว่าเราสู้เพื่อ ด้านเศรษฐกิจและสังคมนะการค้าเรา